สวัสดีค่ะทุกคนคะสวนโกโก้บ้านคลองลึกนะคะครบรอบกำหนดการตัด โกโก้ส่งบริษัทนะคะบริษัทมีการเปลี่ยนแปลงรอบการตัดโกโก้อีก นิดนึงนะคะในช่วงของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะจะมีตัดทั้งหมดสองรอบในแต่ละเดือนนะคะ ซึ่งเดือนเมษายนนี้นะคะจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่โดย จะเก็บทุกวันที่สิบและก็วันที่ยี่สิบห้านะคะของเดือนนะคะ ได้แล้วก็มาใส่กระสอบไว้ตรงนี้ค่ะ
ค่ะเมื่อเก็บตรงสวนฝั่งสี่ปีแล้วนะคะ ก็จะไปเก็บ สวนฝั่งสามปีแล้วก็ ที่อยู่หน้าบ้านนะคะ ที่มีอยู่หนึ่งต้นนะคะว่า จะได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ไปช่วยกันตัดนะคะ ไปชมค่ะ
โอ้โหนี่ลูกสวยงามมากครับลูกนี้ งานนี้นี่น่าจะได้ประมาณสัก สิบโลได้นะครับต้นนี้ สิบกิโล ประมาณสามลูกต่อหนึ่งกิโลนะครับ ลูกหนึ่งก็ประมาณ ห้าร้อยกรัม นี่นะครับสองลูก สี่ร้อยกว่ากรัม ลูกนี้ก็ประมาณ ห้าร้อยกรัม ลูกสวยๆครับน้ำหนักดี สวยมากลูกนี้ ดูด้านบนครับด้านบน นั่น หมดเลย ถังแล้วครับ ตอนนี้ ล้นถังละ หนึ่งต้นนี้น่าจะได้ประมาณ เท่าไหร่เดี๋ยวมาว่ากัน เอาหลักกิโลมา ครับ โอ้โห Mix and Match เยอะจริงๆ
จริง
นี่หนึ่งต้นครับหนึ่งต้นโอ้โห เทให้ดูนะครับหนึ่งต้นเนี่ย หนึ่งต้นนี้มี หลายขนาดหลายไซส์ ดูภาพรวมๆก็น่าจะ สิบกิโลได้ ได้ประมาณเท่าไหร่ เอาถังชั่งก่อนปึ๊บ ถังอยู่ประมาณ หนึ่งขีด
ทีนี้เราก็เอาใส่ก่อน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้พออยู่
ที่จะสิบเอ็ดโล น้องกายกี่โล
น้องกะสิบห้าโล
สิบสอง สิบสองเนาะ เปลี่ยนใจแล้วเปรี้ยวสิบสามโลเออสิบสองโล ลุ้นก่อน
ของพี่กี่กิโลนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสิบสอง
สิบสองสิบสองอืมโอเคนะช่าง
ของน้องสิบห้านะ
อ้าวถามยัง
ทำแล้วทำแล้ว
โอเคช่างดูนะครับตอนนี้ได้อยู่ สิบโล ถึงยัง
โอ้ยยังมาสิบโล
สิบโล
อันนี้เป็น ที่เก็บได้ในวันที่สิบ เมษายนนี้นะคะ ทั้งหมดนี้เลย น่าจะสักสองร้อย
ห้า
ห้าสิบโลนะคะ
จากเมื่อกี้นะคะ น่าจะได้สัก สองร้อยห้าสิบ กิโล แต่มาชั่งแล้วนะคะ จะได้แค่ สองร้อยสามสิบเจ็ด กิโลค่ะ กระสอบละ ยี่สิบห้า กิโลนะคะ ทั้งหมด เก้า กระสอบ และที่เหลืออีก สิบสอง กิโล หนึ่งกระสอบนะคะ บริษัทก็ มารับนะคะ ตามเวลาที่นัดหมายนะคะ ช่วงระยะเวลาที่เขากำหนดให้เราค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ได้เข้าเปิดรับชมช่องสวนโกโก้ของเรา แล้วก็ติดตามด้วยดีเสมอมานะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ